และตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือสายพันธุ์ monk parakeet ค่ะ เขามีถิ่นกำเนิดตามธรรมชาตินะอยู่ที่ประเทศอาร์เจนตินา บราซิล หรือว่าโบลิเวีย ปรับตัวได้เก่งมากจนทำให้ไปเบียดเบียนนกธรรมชาติแถวนั้นนะคะ รวมไปถึงพืชผลของชาวไร่ชาวนายิ่งน้องได้อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของมากเท่าไหร่ น้องจะ happy ที่สุดเลยทำให้หลาย ๆ ประเทศนะคะ ถูกสั่งห้ามไม่ให้เลี้ยงสายพันธุ์ monk parakeet หรือว่านกแครกเกอร์ หัวข้อนี้ดีกว่า ใครที่เหมาะกับการได้เลี้ยงนกแครกเกอร์หรือว่า monk parakeet นะ
Sampeng. โบ๊เบ๊ Blue. เขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel และตอนนี้ที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือสายพันธุ์ monk parakeet ค่ะ หรือว่านกแครกเกอร์ ตามความเรียกร้องที่น้องๆได้ถามมาตอนนี้ monk parakeet ของพี่มินเป็นยังไงบ้าง วันนี้ขอมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นละกันก็จะเป็นน้องซูล่าแล้วก็น้องอัคโค น้องซูล่าเนี่ยเขาจะเป็น albino ส่วนน้องอัคโคก็จะเป็นสีฟ้า และต่อมาก็คือน้องบูด้านะคะ ตัวนี้จะติดมินมากๆเลย น้องเป็นสี green ที่บ้านใครเรียกสีอะไรก็มาคอมเมนต์บอกพี่มินหน่อยนะ นกแครกเกอร์นะคะ หรือว่า monk parakeet เขามีถิ่นกำเนิดตามธรรมชาตินะอยู่ที่ประเทศอาร์เจนตินา บราซิล หรือว่าโบลิเวีย เขามักจะอาศัยกันเป็นฝูง ออกหากินเนี่ยเป็นฝูงเลย ซึ่งเขาเก่งมากในการปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเขาปรับตัวได้เก่งมากจนทำให้ไปเบียดเบียนนกธรรมชาติแถวนั้นนะคะ รวมไปถึงพืชผลของชาวไร่ชาวนาอีกด้วย เพราะด้วยประชากรของ monk parakeet ที่มันมีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีมาอย่างรวดเร็วทำให้หลาย ๆ ประเทศนะคะ ถูกสั่งห้ามไม่ให้เลี้ยงสายพันธุ์ monk parakeet หรือว่านกแครกเกอร์นะ เดี๋ยวเรามาพูดข้อมูลทั่วไปของ monk parakeet กันดีกว่าค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม อายุขัยของน้องๆก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ถ้าจะถามในเรื่องของความฉลาดเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า monk parakeet เนี่ยก็มีความเฉลียวฉลาดพอสมควรนะทุกคน ส่วนจะงอยปากของน้องนะคะ ก็จะเป็นออกเหลืองๆอมส้มนิดนึงนะ และต่อมานะคะมาพูดถึงเรื่องนิสัยของ monk parakeet หรือนกแครกเกอร์กันดีกว่าค่ะ นิสัยของน้องแครกเกอร์นะคะ เขาจะมีความเฉลียวฉลาดนะทุกคน แล้วก็มีความร่าเริง มีชีวิตชีวา แล้วก็ขี้เล่นมาก มักจะมีความสุขมากๆ เวลาที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนในบ้านยิ่งน้องได้อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของมากเท่าไหร่ น้องจะ happy ที่สุดเลย และที่สำคัญนะคะ นกสายพันธุ์เนี่ยเป็นนกที่เรียกร้องความสนใจนะ เวลาที่เขาไม่เจอเจ้าของ หรือว่าอาจจะเห็นเจ้าของ เขาจะร้องเรียกร้องเรียกจริง ๆ ถ้าเราไม่มีเวลาให้น้องเขา น้องเขาก็จะมีอาการซึมเศร้าเป็นเหมือนกันนะ และทั่วไปของสายพันธุ์เนี่ยเป็นนกที่ชอบจัดระเบียบขนของตัวเอง เขาก็จะชอบไซส์ขนตัวเองนะคะ เวลาว่างๆ และนอกจากไซส์ขนตัวเองไม่พอนะ น้องก็ชอบเล่นน้ำด้วยเหมือนกันนะคะ ชอบอาบน้ำเล่นน้ำถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างเจ้าสำอางน่าดูเลยนะ สายพันธุ์เนี่ย ส่วนในเรื่องกรงของเขาไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ไม่ต้องเล็กมาก มีพื้นที่ให้เขาได้กระโดดได้เล่นนะกรงก็ควรที่จะต้องสะอาดไม่อับชื้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะก่อให้เกิดเชื้อโรคอื่นๆตามมาด้วยนะคะ นอกจากเรามีกรงแล้วนะคะ เราก็ควรจะมีของเล่นเสริมให้น้องด้วยเพราะสายพันธุ์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ชอบกัดแงะเอาเป็น ของเล่นไม้ให้เขาหรือว่าเป็นลูกบอลไม้นะคะกลมๆให้เขาแบบกัดเล่นได้ทั้งวันส่วนในเรื่องการออกกำลังกายจริงๆก็พอว่างๆเนี่ยเราก็เอาน้องอยู่ใกล้ๆเรานะคะให้น้องได้เหยียดยืดนะคะร่างกายของเขาเนี่ยได้เต็มที่หรือจะปล่อยบินอิสระอย่างเงี้ยก็ได้นะคือน้องเป็นนกที่ชอบมีปฏิสัมพันธ์กับคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดบอกได้เลยนะบอกได้คำเดียวเลยน้องเขามีความสุขจริงๆอะทุกคนนะเพราะฉะนั้นสายพันธุ์เนี่ยคือเหมาะกับคนที่มีเวลาจริงๆอะหัวข้อนี้ดีกว่าใครที่เหมาะกับการได้เลี้ยงนกแควกเกอร์หรือว่า monk parakeet นะหนึ่งคุณต้องมีเวลาให้กับน้องด้วยนะวันหนึ่งอ่ะอาจจะประมาณสักยี่สิบนาทีสิบนาทีอ่ะก็ยังดีนะคะสองนะคะต้องเป็นคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของเสียงน้องน้องแบบอยู่ด้วยกันหลายๆตัวเนี่ยบอกได้เลยนะเสียงดังจริงๆอะทุกคนแต่ถ้าเกิดเลี้ยงตัวเดียวอาจจะดังตอนที่เรียกเราแต่ก็ไม่ได้ดังแบบมากนะคือก็ดังระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ดังแบบจนแบบน่ารำคาญนะนะคะข้อที่สามนะคะเป็นคนที่ชอบให้นกเลียนเสียงคือน้องเนี่ยจะเป็นคนที่เลียนเสียงเก่งมากๆเลียนเสียงทุกๆอย่างคำพูดร้องเพลงหรือว่าเสียงรีโมทเสียงมือถืออะไรอย่างเงี้ยเลียนเสียงได้หมดเลยนะข้อที่สี่นะคะก็คือน้องตัวเล็กคือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการเลี้ยงเขาอ่ะก็อาจจะต้องเลี้ยงแบบทนุถนอมไปแบบว่ากอดฟัดแบบอะไรอุ้ยทำอะไรรุนแรงไม่ได้นะคะเพราะน้องเขาจะขี้ตกใจนิดนึงสายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะเป็นนกที่ระมัดระวังตัวเองค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรเนี่ยเรียกเขาก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาตกใจมาบินเตลิดเลยมีคำถามนะคะถามพี่มินว่านกสายพันธุ์เนี่ยให้จับลูบหัวได้ไหมนะอ่ะมาพิสูจน์กันค่ะคือจริงๆนกสายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะทุกคนนะถามว่าลูบได้ไหมนะคะนี่ลูบได้นะคะนกถ้าเราเลี้ยงกับเขามีเวลากับเขาเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างแบบสนิทแล้วก็เชื่องกับเรามากๆนะคะแต่ตัวไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้นะน้องเขาก็จะค่อนข้างดุเป็นธรรมดาดูตัวนี้สิคะอาบิโนเจ้าซูล่าของมินนะเอาละค่ะทุกคนและนี่ก็คือข้อมูลรวมๆนะคะที่เกี่ยวกับ monk parakeet หรือว่านกแควกเกอร์นะคะมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้กันนะและต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวมินจะเอาเออ baby มาให้ดูไหมตอนนี้นะคะมินมีสี blue นะคะแล้วก็สีโคบอลที่เป็นแบบไซส์จิ๋วๆเดี๋ยวจะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะและนี่นะคะก็คือ monk parakeet นะเป็นไซส์ baby นะคะอันนี้เพิ่งจะอายุประมาณสักเดือนหนึ่งได้นะคะก็จะมีสีโคบอลนะคะสีโคบอลเนี่ยเขาจะเป็นสีออกเทาๆเข้มๆนะทุกคนนะเออสายพันธุ์เนี่ยมันยังดุกๆอยู่อันนี้คือสี blue นะคะมันดุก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 อย่างเงี้ยทุกคนมันน่ารักคือน้องเขาเป็นนกที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะทุกคนเพราะด้วยความที่เขาชอบดุกดุกสายพันธุ์เนี่ยมีหลายสีค่ะทุกคนมีหลายสีมากทำให้เรารู้สึกว่าอยากสะสมสีนี่นะคะพอโตมานะคะสี blue ก็จะเป็นสีแบบนี้นะทุกคนซึ่งตอนเล็กๆเนี่ยเขาน่ารักมากเลยอะแล้วก็สามารถทำให้น้องเนี่ยเชื่องได้นะส่วนน้องซูล่านะคะทุกคนเขาไม่ได้ซึมอะไรขนาดนั้นนะทุกคนอยู่แบบว่าในห้องมินจะเป็นแบบเนี้ยคือไม่ได้เล่นกับน้องเขานานนะพอย้ายน้องมาอยู่ตรงนี้นะดูเขาเรียบร้อยเลยแล้วอยู่ในกรงเขาว่าซ่ามากเลยนะแล้วเนี่ยแฟนเขาทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยเด็กๆทั้งสี่ตัวนะคะก็คือรอการย้ายบ้านนั่นเองอะทุกใครสนใจเนี่ยก็มาติดต่อหลังบ้านได้เลยนะคะเอาละสำหรับวันนี้พี่มินไปก่อนดีกว่านะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไปก่อนนะคะบ๊ายบาย